สี่ ประโยชน์สมุนไพรว่านงาช้าง หนึ่ง บำรุงเส้นผมให้แข็งแรง นำว่านงาช้างมาบด แล้วคั้นเอาเฉพาะน้ำที่ได้มาชโลมที่เส้นผมและหนังศีรษะ สอง ช่วยขับโลหิต นำว่านงาช้าง สองถึงสาม ต้น มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ บดให้ได้หนึ่งกำมือ แล้วนำไปต้มน้ำประมาณ ยี่สิบ นาที คั้นเอาแต่น้ำมาดื่ม ครั้งละหนึ่งถ้วยในเวลาเช้าและเย็น สาม ช่วยบำรุงโลหิต นำว่านงาช้างหนึ่งกำมือ ใส่ลงไปในขวดโหล จากนั้นใส่เหล้าขาวลงไปหมัก ทิ้งไว้เป็นเวลาหนึ่งเดือน แล้วค่อยๆตักมาดื่มครั้งละครึ่งถ้วยในเวลาเช้าๆหรือก่อนนอนก็ได้ สี่ แก้ฝ้ากระจุดด่างดำ ตัดว่านเป็นชิ้นเล็กๆ นำไปโขลกรวมกับน้ำ นำกากที่ได้มาขัดที่ผิวหน้าและผิวตัวอย่างเบาๆ